ขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้าทำยังไงดีคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยจะบอกถึงสาเหตุนะคะ แล้วก็วิธีแก้ขอบตาดำแบบเร่งด่วนค่ะ ใครขอบตาดำเป็นประจำต้องฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย Forty Up Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ เวลามีคลิปใหม่ๆมานะคะ จะได้ทราบค่ะ ปัญหาขอบตาดำนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดนอนนะคะ นอนน้อยนะคะ กรรมพันธุ์ค่ะ อายุที่มากขึ้น หรือแม้กระทั่งภูมิแพ้นะคะทำให้ค่ะเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ ใต้ตานะคะ ขยายใหญ่มากขึ้นค่ะ หรือว่าเม็ดสีเมลานินนะคะ เข้มขึ้นใต้ตาค่ะทำให้หน้าตาของเราอะค่ะ หมองคล้ำค่ะ อิดโรยนะคะ ไม่สดใส ทำให้ความงดงามบนใบหน้าของเราน้อยลงค่ะ นะคะ ไม่ว่าปัญหาของมันสาเหตุของมันจะเกิดจากอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนกันค่ะ วิธีที่1นะคะ ในการแก้ปัญหารอยหมองคล้ำใต้ดวงตานะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ปิ๊งปอง เนี่ยค่ะ ใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ค่อยๆแตะค่ะ ไปที่ใต้ดวงตาของเรานะคะ กดนะคะเบาๆค่ะ ไล่จากซ้ายนะคะ ไปขวาค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณ 10 ครั้งค่ะ หลังตื่นนอนตอนเช้าค่ะ การทำอย่างนี้นะคะ จะเป็นการกดไล่ความหมองคล้ำอะค่ะ ออกไปนะคะ ที่เกาะอยู่อะค่ะ ใต้ตาให้ออกไปค่ะ วิธีที่2นะคะ เหมาะมากสำหรับคนชอบกินกาแฟแบบปุ้ยอะค่ะ เพราะว่าใช้ช้อนกาแฟนี่แหละค่ะ แช่ไปในช่องฟรีซนะคะ เย็นๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ออกมาปุ๊บ เอาช้อนเนี่ยนะคะ แปะเข้าไปเนี่ยค่ะ บนดวงตาสองข้างเลยนะคะ แต่อันนี้ปุ้ยโชว์ที่ข้างเดียวนะคะ ค่ะปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ให้ความเย็นนะคะ ช่วยกระจายความหมองคล้ำรอบดวงตาออกนะคะ หลังจากนั้นสักพักนะคะ ดวงตาของเราก็จะกลับมาสดใสปิ๊งปังนะคะ เหมือนกินกาแฟเลยค่ะ วิธีที่3นะคะ ถ้าคุณเป็นแม่บ้านนะคะ ในครัวนะคะ หยิบแตงกวาออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ ก็หั่นนะคะ ฝานให้เป็นรูปวงกลมนะคะ บางๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่ายางค่ะ ของแตงกวานะคะ สามารถที่จะกัดผิวหน้าของเราได้นะคะ ล้างยางออกให้สะอาดนะคะ เอาแตงกวาที่เย็นๆเนี่ยค่ะ แปะบนตานะคะ ค่ะ ก็จะทำให้ตาที่หมองคล้ำของเราอะค่ะ สดชื่นขึ้นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ เคล็ดลับข้อที่4นะคะ อันนี้ขอเอาใจสาวช อบกินชาค่ะ หลังจากที่พูดถึงคนที่ชอบทานกาแฟไปแล้วนะคะ ก็เอาถุงชาค่ะ แช่เข้าไปในช่องฟรีซทิ้งไว้จนเย็นนะคะ แล้วก็เอาถุงชานี่นะคะโปะไปบนดวงตานะคะ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะอาการหมองคล้ำใต้ดวงตาค่ะ ก็จะค่อยจางหายไป วิธีสุดท้ายนะคะ เป็นวิชามารค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ จะต้องรีบไปทำงานแต่เช้าแล้วนะคะ ตื่นมาก็เห็นตาดำปิ๊ดๆของเรานะคะ เหมือนหมีแพนด้า ก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ที่อ่อนกว่า สีรองพื้นนะคะ 1 step อะค่ะ แล้วก็ทาใต้ดวงตาค่ะ จากนั้นเกลี่ยนะคะ แล้วก็ทารองพื้นตามเป็นปกติค่ะ รับรองได้ว่า ตาที่หมองคล้ำนะคะ จะหายไปทันทีค่ะ วันนี้ก็จบคลิปนะคะ 5 วิธีการทำให้ขอบตาสดใสนะคะ ไม่หมองคล้ำสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเคยฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆก็จะทราบนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ปุ้ยจะได้มีคลิปใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีนะคะ มีดวงตาที่สดใสไม่หมองคล้ำค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ